ต้องบอกว่าอาหารกลุ่มของ Plant Based เนี่ยเป็นอาหารธรรมชาติ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปค่ะ ไปต่างจังหวัดต่างๆก็มี หรือแม้กระทั่งตอนนี้เข้าไปในเซเว่นก็สามารถกินได้ ไม่ว่าจะซื้อแบบนี้ค่ะ ถั่วธัญพืชต่างๆที่เขาต้มไว้นะคะ มัน กล้วยหอม กล้วยปิ้ง ข้าวโพด แค่มันกล้วยนะคะ มันกล้วย แล้วก็ถั่วต่างๆ อันนี้เป็นฟาสต์ฟู้ดของ Plant Based สามารถที่จะกินแล้วมีพลังงานแล้วมีสารอาหารเพียงพอที่จะใช้ได้ต่อวันเลยค่ะ หรือถ้าไม่ได้กินแบบนี้ค่ะ ไปตามร้านอาหารตามสั่ง ก็สามารถสั่งได้แบบง่ายๆเลย เวลาเข้าไปในร้านอาหารตามสั่งค่ะ เราเคยกินข้าวหมูกะเพราแล้วก็เปลี่ยนเป็นเห็ดแทน หรือเต้าหู้ผัดกะเพราแทน แล้วก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งตอนนี้มันมีขายอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ หรือว่าไปกินผัดผักก็สามารถให้ร้านค้าเนี่ยผัดผักนะคะ โดยที่ไม่ใช้น้ำมันแต่ว่าใช้น้ำผัดแทน แล้วก็กินกับข้าวแทนที่จะเป็นข้าวขาวก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แบบนี้ก็เป็น plant-based แล้ว